หมาเนื้อเคียงได้อยู่
ครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าหมาแต่ว่าเอฟซีจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ
แค่แขนคอยแต่ว่า
มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอ่าข้าวแลง
แม่ครูว่าปู่ขอหวยนี่ละแต่
อยู่หอประทับเด้อครับเด้อ
แม่ครูมาว่าปู่ขอหวยแจกบ่ได้ที่เราว่า
นะครับเนาะสวัสดีครับ
มื้อนี้ลูกมา
ขอวันท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจอย่าดีคงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
ลาบลาบโอ้ แซ่บโอ้ยหมกปลาซิวหมกปลาซิว เฮ็ดหมกเนี่ย ได้กินอีหลี
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี
ปลาซิวก็ได้ทั้งหอยแครง
ครับ
เศรษฐกิจและโควิดก็มีโรคร้ายเรามีให้พ่อดลบันดาล
ซิว ปูกินปล่อยครับ อ่าทั้งปูฝากมา
ขอ
แม่ฝากมาน้ำปูก็ด้วยด้วย
ว่าท่านเทวดาทุกเราขอว่าท่านเทวดาทุกเราปัดเป่าคนเจ้าให้นำคุ้มรักษา
ครับลาบเนื้อลาบ ให้ปูนะครับเด้อแม่ปูอ่า มุ่นปูแล้วก็
สาธุเด้องานปู่ก็มีแต่ผู้ที่ได้รับประทาน
ใต้ลุงฟ้าความสงบตกไปลูกสิลำถวายให้
ของาม
เทวดา
ปู่
นะครับเด้อ
เด้อลูกหลานนำ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
อาหารการกินมาถวายแล้วปู่เป็นจุเนื้อ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย
พร้อมทั้งย่างเสียห้องให้พุ่นน่ะโอ้ยฝีมือด้วยแต่หัว
เมื่ออื่นมีแต่ลมหายใจ
เพิ่นนำมาเทิง
เมื่ออื่นมีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุข
ทุกช่องนั่นล่ะเพิ่นมารวมนำกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยเทิง
วอนท่านเทวา
หมกปลาซิวเด้อพ่อเอ้ยเทิงหอยแครง
ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอท่านเจ้ามาวอนไหวลูกแล้ว
เทิงกุ้งแช่น้ำปลาก็ได้สิตามมาไอ้บ้านก็ไม่ได้ต้มยำอยู่ เออเจ้าเจ้าภาพหลายผู้หลายท่าน
เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะ
นะครับเอาก็คือมีการเลี้ยงปูนะครับเนาะรอบเบิ่งบรรยากาศด้วยกันครับ
เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะขอปู่เจ้าค่ะช่วยลูกหลานอีกที
นี่คือการไปมันคือมันเป็นร่างนี่สิว่า <laughs> มันเป็นร่างนี่บัดบัดนี้ทูบมันเก่ามันว่า แม่ครู่ได้จับว่าหันแล้วก็ลดลงแม่ครู่อุตส่าห์บ่ทวงเลยว่ะว่าเสียบลงลดลงอีกบัดนี้แสดงว่าเก่าแปดแท้บาด <laughs> ห้าให้เป็นปริศนาเนาะห้าเรียปูให้เป็นปริศนาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคิวที่เก้าสิบแปด
อืม
ก็บ่แน่ เพราะว่าคิว
หอประทับตัวน่ะเวทีหอประทับ
ก็ที่แรกเราว่าคิวที่หาก่อนคิวที่หาบัดนี้แล้วก็เรียกว่าตัวสิฮอดคิวที่เก้าสิบแปดก็อดเอาตัว ตัวฮอดวันที่สิบหกคิวที่เก้าสิบแปดก็ฮอดระวังสิล่ะให้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อคำเว้าคำจาปู่นั่นล่ะ นี่ล่ะปู่อาหารการกินก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอันนี้ย่างเสียห้องให้เนี่ย มึงดู ได้คักได้เนี่ยนะมีแต่มัน อันนี้กระจูนี่ละเพิ่นเอิ้นจูเด้อค่ะเนี่ยซอยจังซี่อัน อันแก้วเพียขมขมบีขมขมมันก็ลาบค่ะ นั่นล่ะหมกปลาซิวโอ้ยเป็นตา
มากับแม่นาคใหญ่นะคะมา
ครับผม
ค่ะ
ครับผมเนาะ
กำลังย่าง
ครับผมกำลังเฮ็ดอาหารให้ปู่แล้วครับเด้อ
ค่ะ
รับหลายตำแหน่งพี่น้อง
เพราะว่า ญาติๆกันได้แบ่งกันให้มันลงตัว
อ่า
นาคน้อยกับนาค
เอฟ ซี ฝากมาแล้วครับเด้อฝากมาให้
ฝากมา
แม่นาคน้อยกับแม่นาคใหญ่นะครับเนาะ
อ่าเพิ่นกำลัง
เพิ่นเฮ็ดหลายรายการพี่น้องเอ้ย
รายรายการ
ทั้งแต่งขันให้ปู่
โอ้ค่ะ
ทั้งเอาน้ำบักข้าวให้ปู่
เออ
ทั้งเฮ็ดแนวกินให้ปู่ครับผม
เออ
<laughs> หลายรายการครับผมเนาะเอา
ใกล้ๆใกล้ๆ
นะครับเนาะเดี๋ยวรอ
อ่า กำลัง ต้องงามๆครับไม่มีใหม่ว่าเอาเด็กเพราะว่า
อ่าไม่ว่าเอาเนาะครับเนาะ
ถ้าใหม่ไปโดนแม่นาคไม้จะโดนดูดปูจะดุ
เออ นะครับเนาะ
ไม่รับรองไม่ไหม้
เออไม่ไม่
อืม โอ้เนาะครับเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศ
เอา ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะที่
นะครับเนาะ
ฝากร่วมบุญน้ำแม่นาคน้อยพร้อมน้ำปูเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ฝากไว้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
คุยหลายนะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันอยู่ข้างหอประทับนะครับเด้อ
ค่ะ
โอ้ยคิวแล้วคือบาดมือพ่อ
โอ้
แง่คิว อย่ามันบาดมือ มาคักว่าไง มาคมคัก พ่อเกินนะ อย่ามันบาดมือ เอาไปไว้ใกล้คิ้วว่าไรเลย ช่วยบาดเดียวเลยเขาอ่ะ
งามหลายติปู่
ทำไมเฮ็ดอีหยัง เอามีดมาปาดกัน ว่าคักว่าไง พ่อกันนั่งเวิร์กพ่อกันขั้วอีหยังเน่า เออหันว่าขั้วกบขั้วเขียดกับว่าแม่ นอนแหวนแท้แร่เอาคิ้วคือ เพื่อนนั้นก็เอาแนวมาทัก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 เพื่อนนั้นก็เอาแนวมาหนีบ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 มันเฮ็ดอีหยังเนาะ พอว่า แต่นี่ว่าว่าพ่อนั่นน่ะชักคิ้วว่าฉันบาดท้อพอว่าอยากมันบาดมือพอเนาะ ไปใกล้ว่าได้นี่ว่าใกล้คิ้วว่าได้ มันคักมากเลยเนาะ อีนั่งว่าเกียบไอ้เฮ็ดทำไม แต่ว่าว่ากล้าแค่ดังว่าหางแข้งการบาด นอนใกล้กันว่าได้มันบาดกันได้เฮ็ด ไปชักคิ้วเนาะ เออให้คิ้วชักใช่สิเฮ็ดจังไดล่ะ ว้ายว่าเอาว่าเอาว่าฉันว่าหางแข้งว่าว่าให้เฮ็ดดอกพ่อว่าฉันมาสิชักเจ้าของว่า เออใช่จังทำกันให้ เอาเอาคิดตรงมันก็มาป้ายเอา มันก็ถือว่างามก็นี่ว่ะ เอา อยากจบอยากงามนะพ่อว่าท่าน ก็ที่เฮ็ดจังไร ว่าท่าน เกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นนักทางหลักเมื่อกายจาก เออก็ถือว่าให้แป้งให้แปลงติพ่อก็ถือว่าให้งามนักเขาติให้ไปปู้เท่าๆก็นี่ติว่าท่านอีนั่งหลาว่า ว่าคักมากนะ เท่าก็มีความหมายนะ อะไรธรรมดาเลย แม่นบ่ ว่าจังไหนก็หวาน เว้าแห้งว่าได้คิวสิโต๊ะค่ะ
<laughs> ปูนี่จ้า
ใจคอยเว้านะ
คน
เอออันนี้อนาคตกัน ปาที่เธอต้นโพเงินโพทอง
โอ้ท้องมาปู
เตรียมเสียงไฟปู
ร่วมถวายอีกนางนกเจี๊ยบกับมหาเพ่งเออเอาเอา
นี่ต้นนี่มีรางวัลบ่ล่ะปู
ให้ไม่เถอะไม่ราไม่เถอะไม่หวาน อันว่างหันกระจับว่าแม่นไหนพอว่าค่ะ
บ่แม่นจังไดปู
ว่าแม่นชัดจริงใจตู้
โอ้ มีตัวมหาเฮง
อืม
แม่นได้สามตัวท้ายพร้อม
แม่นบ่มหาเฮง
ครับผม
อืม
หาเบาหาบาผ่าน
สองเก้าห้า
พอจำได้ตรงนั้นตรงกันจังว่าหกตัว
อืม
โอ
เจ็ดสองเก้าห้า
้
ครับผม
อันต้นหนึ่งไม่ยากว่านว่าพ่อแต่พอบ่ายว่า
แต่อยู่เจ็ดสอง
ว่าไปตาบาดว่าว่าว่าไปตาตกฉากคือคิวว่า หาบ่ายว่ากันเนาะ เออไม่เออคือสิไม่อยู่ถ้าเป็นที่ย่านย่านเรา
อันเทศปากคือเอาอะไรบ่ล่ะ
ขอจะไปหาแค่ปาก ตายว่าได้ละ พ่อก็เอาดังเล่าพ่อ ถ้าเฮ็ดคิวอนุญาตแต่ว่าเฮ็ดปากหามเด็ดขาด ถ้าเฮ็ดปากพ่อสิเว้าทั้งไหนวะ
เออ
ว่าสิว่าค่อยเว้าแต่ เอาเชื่อจังไหนสิช่องแบบไหน ผู้ใดสิเว้าแทนพ่อ อ้าวอีร่างกำกำกับว่าคือเช่าเช่าเช่า ไม่ได้หัวอีร่างกำกำว่าสิเว้าได้ ถ้าใครว่าเสียเองก็สิเฮ้อ เฮ้อ เฮ็ดจังไหนสิช่องได้ อันถวายน้อยก็โอ้ยว่าเป็นท่า ช่องว่าไรถวายน้อยก็ ไปว่าพอหลอดไปว่าหลอดจังห่างเฮ็ดปากเด้อ ว่าได้ดอก จังไรถึงไปหาเฮ็ดปาก
อืม
ปากดีๆจังไรไปหาเฮ็ดให้มันบาดมันเฮ็ด
บาดเบื่อเบื่อแล้วปู
อ๋อเช่าเช่าเช่า
บาดบาดจิ้มแล้วรวย
มันจะเป็นยิ้มแล้วด้วย
อ๋อขัดปากกินเราว่าเฮ็ดทำขั้นแดง ไปเฮ็ดโลดอันนั้น เขาว่าว่าดอกแต่ว่าอยู่นั่งหลายแล้วไปเฮ็ดมันว่ามีผู้เบาแท้ หันหันยืมเราด้วยไปเฮ็ดให้มันหกลงรัก มันจังสิได้ อันนี้มีรางวัลไหมพ่อ ตัวหน้าหรือตัวหลังสงสัยเป็นตัวท้ายแล้ว
อืม
เอาไปมั้ง
อืม
สงสัยเป็นตัวท้ายหรือเปล่า
เอาเป็นตัวดู
อืม
ตัวไหนเจ๊
เจ็ดเก้าค่ะ
เก้า
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
เออ
มีรางวัล
ไม่รางวัลได้ท้ายสองตัวอ้าว
อ๋อเจ็ดเก้า
ถ่ายสองตัว
ตัวไหนนะเจ๊วัน เจ็ดเก้าค่ะ
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้านะคะ
เอาล่ะ
เอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะค่ะเจ็ดเก้า
เอาเอาไปงัดหมอนอีกแล้วล่ะ
เจ็ดเก้า
เขียนไว้แล้ว ก็เอาไว้ทัทื่อได้ล่ะ
ลูกคือจองแล้วล่ะปูตัว
เออเขียนไว้แล้วก็เริ่มบาด
เอาไว้อีกตัว
บาดนี้กูสิรอบโค้งสุดท้ายอีกว่าท่านว่า
เออ
อาสิว่าอีกคือเก้านั่นล่ะ จังวันหนึ่งวันนะเองนั่งก้องก่อนรู้ไหมว่าจะถวายต้นการะพฤกษ์วันที่เท่าไหร่
อืม
มื้อใดจ้าปู่
เขาจักไปหรอ
บ่จ้า
อ๋อคือขี่ได้นะว่าเขาจักมือจะของที่ถวายว่าขี่ได้ครับว่าขี่ได้เดือนนี้มีกี่วัน
เดือนนี้
เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดมื้อปู่
อ้าวเหรอ
ตุลาคม
มีสามสิบเอ็ดหนึ่งว่ะ
จ้า จ้า
อืม
มีสามหนึ่งอืมเออคือเอาต้นกระดับพึ่งมาถวายที่พ่อเมืองไหนมาพ่อเมืองฉันวันดีมือที่มีโชคมีหลักมีโชคมีหมา
อืมสามหกหนึ่งเจ็ดสี่หกเก้า
ที่เอาเมื่อไหร่เนาะเมื่อดีกับวันที่สิบเข้าแล้ววันนั้น
โอเคละไม่เห็น
เอาว่ะว่างถวายวันที่เท่าไหร่เพราะวันที่เช้าเก้า
สาวเก้า
ให้เอาถวายวันที่เช้าเก้าเด้อหูจักว่าเช้า
ที่ชอบเก่า
จ้า
เก้า
วันที่สาวเก้านะครับ
วันที่เช้าเก้าวันดีวันดีอาจจะมีรางวัลเด้อ
จ้า
จำไว้เด้อ
วันที่สามห้า
เป็นวันที่เช้าเก้าวันเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเลยวันที่เช้าเก้า
อืม
พอยี่สิบเก้ากับเช้าเก้าว่ามันอันเดียวกัน
อืม
ว่าแล้วอันนี้ก็เช้าเก้าเนาะ
เศร้าแต่เก่ามาปู
เฮ็ดเอาถ้าตัวมาถามให้นะว่าตายจักคนหรอก
อันนี้
<laughs>
แล้วย่านจะตายหลายเพราะย่านโรคโควิดจักที่เฮ็ดทั้งหลายที่ว่าตายว่าโลกที่ว่าท่านว่าท่านตายง่ายแบบอะไรว่ากรรมว่าท่านเหมือรออีกนานถวายหน่อยตายง่ายว่าพ่อเฒ่าพ่อแห้งแล้วว่าท่านว่าตายง่ายแล้วถวายหน่อยถวายหน่อยก็อายุยืนอยู่ที่ได้ตั้งว่าหลายปีอยู่เลย
ได้ยักปีแล้วพอ
เอ้าได้จักเก้าถึงแปดปี
โอ้สาธุสาธุ
ยืนอยู่ที่ถวายหน่อยก็ได้แต่บักเสียเองอายุยืนว่าพอเอ้ยอายุว่ายืนบักเสียเอง
สามสิบเอ็ดได้ปูปี
อายุว่ายืนได้สิบสองปีไปนักคือได้หน่อยใช่
สิบสองปี
เดี๋ยวที่เศร้าเอง
ได้สิบสองปีเนาะ
อืม
อายุน้อยหน่อยมาท่านว่า
เริ่ม
มาเสียอีกอายุสิบสองปี
วันที่ยี่สิบเอ็ด
สิบสองปี
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาอ้าวมันตกกับวันเกิดของน้องมาทาน
อืม
ด้านว่าอายุ
อายุสิบสอง
จังแวนปึกเนาะ
อายุสิบสองปี
สิบสอง
อายุที่ท้องไป เพราะว่าวันเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
บักเช้าเอกเกิดวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ้าวทำไมไม่ถิบท้องวะ
<laughs>
พ่อคือว่าทิพท้องแล้ว
อืม
พ่อว่าทิพท้อง บักเช้าเอกก็เกิดวันที่สองทิพเอก
อืม
แปลกไหมเนาะ อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
อืม
อายุที่ท้องไป มันครบรอบอายุนะ
ครับ
ถามว่าถึงนี้โชคโชคไงค่ะตัว
ว้าถูก
อืม
ไปยังถือว่าถูก ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด มาไปยังถือว่าได้เกิดนะวะ
ครับ
เพราะฉะนั้น รวมแรงรวมใจกันนะลูกเรา
ครับ
ให้ทางบุญทางกุศล ทางบุญทางกุศล เพื่ออนาคตจะคล้องไปทางหน้า หายไม่อยู่ไม่กินไม่ใช่ อย่าไปใช้เงินเกินเกินตัว ถ้าใช้เกินตัวเป็นทุกข์ของจักวะ
ครับ
ไม่ทิพ ให้ใช้หา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว่ามีว่าแม่ไม่หาให้ใช้ทิพเลย มันก็เป็นหนี้ทันตัว
เกินตัว
เขาเรียกว่าเกินตัว เออมันเป็นจังท่าน ไม่พันใช่เป็นมือ พันไม่มือใช่เป็นพันไม่มีปัญหาแม่เหรอ เออ ไม่มือใช่แขนบาท มันก็เกินตัวได้ มันก็เทศไทยกับของเดือดร้อนแล้วลูกเราเป็นทุกข์ตั้งท่านอ่ะ ช่างทุกข์ใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้น จงพอใจในสิ่งที่เจ้าของไม่รู้เอาไม่รู้ไม่กินก็ดีแล้วล่ะลูกแขนขาว่าขาด เอา หูตาว่าบอด มันดีแบบว่าลูกเราได้เกิดเป็นคนเพื่อให้เฮามาทางความดี
ครับ
โยที่เฮาถืออยากเอา เอาความดีกับความชั่วแล้วลูกเรา พูดดีได้ดีทำดีได้ดีมันเป็นจังสัน เอาให้เป็นคติธรรมสอนใจสุขสุขคนต่างๆ ว่าได้ยากหรอก เอาอะไรมากก็ดีวะเอา ดีวะทุกอย่างนั่นแหละเออแต่ว่าอย่าเอาทุ่มบินเรียกว่าถือว่ากินแล้วเพราะว่า
<laughs> เอาไปผัดกะเพราไปปู
เออทุ่มไหวรถอะไรเมื่อไรก็พากันไปแกงกินแล้วเพราะว่ากินน้ำหรอก พ่อที่แกงอันนี้หลายพ่อกิน <laughs> ต้องมาว่าพ่อ ว่าตัวไรกับว่าคือเว้ยว่าท่านชื่อกับชื่อพวกไข่มดแดงเน่าเขาได้ ว่าตามให้จักรางวัลว่าท่าน
โอ้ยแม่นละพอเอ้ย
ผู้พันโชคดีกับไข่ไปที่ผู้ขายไม่ที่คือแกงอะไรร้างแค่สิไปพ่อที่เมืองดูว่าท่านใช้อย่านั่งน้ำพ่อถึงว่าว้ายพ่อว่ากินเต้าว่าท่าน พระกระเทศกินเอาโรคเต้าลูกหลาน พ่อว่ากินดาวแกงรถอะไร ผู้ใดสิไปหากิน อ้าวเบ้าไปเพื่อที่เพื่อแดดเฮ็ดไปเพื่อที่เพื่อแดดนะลูกเนาะ ว่าที่โชคหรือเปล่าว่าที่ได้หรือเปล่า เอาจักน้อยกับฮอดมือแล้วล่ะวันทู ไปยักพ่อคือว่าวันเขา
วันทู
ลืมแล้วได้ปูวันทู
ว่าวันวันคู่ไร ทำไมถึงว่าถีบของทำไมถึงว่าถีบของ เว้าก็หาไหนพอว่าไผสนใจกับวัดทู
อืมวันทู
อืม
เมื่อนี้พ่อกล่าวว่าอีกแล้ววันที่สิบสองบักเสียเอกอายุสิบสองปีขนาด วันทู เขาเรียกว่า หนึ่งกับสอง รู้จักไหมอายุสิบสองปีบักเสียเอก
สำคัญเลยมาปูวันทูนี่
เขาแล้วแต่จะพิจารณา น่ารักคิดเอาพิจารณาด่วน เพราะว่ามันมีความเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง คักแน่จะขี่รถไปกับนักตกหลุมวะ จักถือว่าจังได ตาก็มีอยู่เลยพอว่าท่านที่จังไดจังไปตกหลุม
มันเลิกปู
เออนั่นว่า บ่ไปถมมันนะค่ะลูก แม่ว่า
ครับ
แต่ว่าหาแห่งที่ไปกับฟาดหัวฟาดหัวยังไงเออจากนั้นเป็นอย่างหรอ ยังตกหลุมขนาดระวังได้พอว่าท่าน จักถือระวังไปทางไหนไม่ไปหลุมที่ถนนว่าท่านนะ นอกจากเขาป่าเท่านั้นแล้วว่าท่านนะ ที่ได้ย่างเอาแล้ว ว่าจะทางไปยากหลายว่าท่านนะ มายากมาท่าน้ำทางไป ถือว่าได้ขี่เครื่องบินดีกว่า ขี่รถกับไปยากไปท่าว่าท่าน ไม่รถกับขี่ว่าไร ทางกับว่าดับว่าหรืออยากจะขี่เครื่องบินลูกว่าท่านว่า เขาถือขายร่ำมาจากบ้านมาเครื่องบินกูสิซื้อมาขี่กันกูขี่อย่าทางว่า ไม่คนจมพอแบบนี้ กูขี่อย่าทางแล้วกูไปซื้อเครื่องบินมาขี่เอาแบบว่าท่าน รถกูกระทึกเมื่อเท่านั้นตัวเป็นแบบนี้ว่าท่าน เอาจังมันหนักมันท่าเครื่องบินร่ำละจากบาทว่าท่านเขาปรึกษากันเนี่ย
อืม
ไปยากมากยากนักถนนหนทางว่าท่าน เออค่าเครื่องบินกับว่าแพงขนาดไหนแบบ ถามว่าเขาขายเขาก็ขายอยู่ที่เครื่องบินก็ได้ อีนั่นก็ก็ไปซื้อมันก็รู้แล้วเครื่องบิน มันจังว่าได้เที่ยวนะ ถ้ามันเป็นรูเป็นร่อง ตั้งแต่กับภาคกันไปปลูกต้นไม้ไทย
ไม่เรียนซื้อบ่ล่ะปู
น้ำมันดีเนาะ น้ำมันดีเลยน้ำหลงน่ะ
อืม
ค่าเครื่องบินจักบาทเพราะเขาสิขายจักบาทลำละเก้าสิบบาท
อืม
เอาอีกแล้วเก้าสิบอีกแล้ว
เอาอีกแล้วที่ปู
กูช่องใจว่าท่านเช่าเยอะสองงวดแล้ว เครื่องบินกันยังว่าเก้าสิบแล้วว่า
เอาสีอีกแล้ว
เอาเขาได้ตั้งไผ่สิชื่อตัว เขาขายถูกเนาะ เขาไม่ได้ขายแพงเนาะ เครื่องบินเขาขายถูกได้เก้าสิบนะ
ครับ
แม่นว่าท่าน
ครับ
เพราะไรที่หาชื่อได้มาถือไป แม่นว่า
ครับ
เอาไปหาชื่อว่าที่ทางมันว่าดีที่เครื่องบินดีกว่าว่าสินะ เราว่าเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอาไปแล้วเลย อ๋อถึงว่างขายน้ำขางขนมนั่นสิว่าเออนั่นละ ไปหาชื่อแล้ว ว่าอึดว่าอยากเข้ารักเก้าสิ อยากได้กี่ห่อได้กับไปเรียกเอาแล้วบอกเสียเต
ครับ
เอาแล้วว่าขี่กับอีนั่งกองกอย ว่าได้โง่ดอกพ่อว่าท่านว่าเนี่ย คือยังมีว่าได้โง่ดอกว่าท่าน ไม่ใช่สิเฮ็ดแรงไปน้ำทางคือว่าท่าน นั่นละ เอาเล่าละเอาทิพเอาละพักกันไปทื่อแล้ว
ครับ
จ้า
เออ มันถือปานนี้ไปยังได้ถือว่าถือให้ถามแม่แค่นี้
ซื้อ
ถือจังไดเพราะเขาพระท่านมาว่างขายว่าท่าน
เห็น
ใกล้แล้วนี่แหละมันอื้อมันอื้อกันไหม
เห็นเดี๋ยวเสียเอกมาจอด
อืม
เออ
ให้
เขาไปหาว่างขายแบบเพื่อที่เพื่อแต่ แต่ว่า เครื่องบินเขาเสียเอามาขายในนี่นี่ป่ะล่ะพอนี่นี่หลายอยู่เด้อ พักกันไปชื่อว่าทีเด้อ เอาแบบอีนั่งนักหน่อยก็ไปชื่อน้ำเขาไปล่ะมันถือว่าทัก
บ่สิบ่ซื้อ
ว่าชื่อว่าได้มาถือป่านนั้น
เออ
เราละเก้าสิบนึง
อืม
ยืมให้ถือก็ได้ตัวยืมถวายก็ได้
แม่นพอ
ถวายบ่เอื้อเงินดอก
พ่อมียืมบ่ล่ะ
แม่นพอ
พ่อเห็นมีแต่ใบตองกลุ่มเต็มลูกกระเป๋า
<laughs>
อืม
มีแต่ใบใหญ่
จองกุ้ง
อืม
เอาไว้แต่ใบตองกลุ่ม
<laughs>
นั่นล่ะ เก้าสิบบาทพักกันไปชื่อแล้วลูกเรา
ครับ
เอาจังท่านละ
ๆน้ำมะพร้าวปู
ครับ
ตั้งแล้วว่าหลายว่าหากินข้าว เกือบไม่ลืม
ป้าแต่หัว
สิไป
ว่าค่ะมาได้ทางน้อง พี่น้องเออ คักแน่นะ
อารมณ์ดีแล้วเนาะ
ว่าที่เท้า คิวถือว่าโต๊ะทำอันนี้ว่าเราว่าจะกินได้ว่าเรานาว่าข้าวว่า
ปูได้คิวงามอารมณ์ดีครับเนาะ
เฮียเฮียปูเฮีย
คักแน่เนาะว่าแห้งกับว่าได้สวัสดแห้งกับว่าได้มาสิโต๊ะใช้เพลงเขา คักแน่ตัว ได้ข้อจริงได้มาสีเฮีย เที่ยวเขาเฮียต้องมาเนี่ยใครสิรับผิดชอบ
เบิ่งงั้นนากินบ่ปู
ว่าคักว่าไหนจังวันอยากวันชาติ ยากนะความสวยความงามตายไปแล้วก็เอาไปน้ำบ่ได้หรอก
โอ้หนาวค่ะคุณยาย
ยายอย่างงามหลายเถาะ ตายไปแล้วก็มีแต่ข้องกระดูกเขาเผาถิ่มมาได้มาที่หกแล้วพ่อแล้วว่ารู้หลายว่าท่าน ช่วยเฮ็ดปากเฮ็ดที่เฮียหลาย ขนาดว่าท่านเฮ็ดได้
เออ
โอ้ตายตายตายค่ะ ตายได้หรือบาด หันไปชักปากตายแท้
กินน้ำมะพร้าว
มันอยากมากชาติก็จะกินน้ำมะพร้าวได้ไหมถือว่าคอเห็นเอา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  คิดเห็นสภาพกินว่าอะไร
ถือว่าอยู่ว่าต้อง
ตั้งที่ใครแดง ตั้งที่มันมีหกหรอ มันบ่หกหรอกแต่ว่าคัดไปเฮ็ดปากเฮ็ดจังไดก็เฮียแท้แน่นอน เว้าแห้งขาเว้าได้ พ่อก็สิได้คอยเว้าทันตัว เว้าแห้งเอาได้บ่ได้ปากมันจุ่มกันเนาะ ก็สิว่าว่า ความพี่พี่พอ ผู้ใดสิได้ยินเสียงพอบาด
อย่างนี้นะ
มันก็ว่าได้ยินตัว พันไปงบปากงบปาก
ว่าไม่ว่าไม่ดูกับปู
ก็ว่าคอยแต่ยังว่ามันบ่ได้ยินแต่ยังว่าขั้นหนีปาก
บอกค่อยๆนะปู
เขาเอาเขา โอ้
จ้าแม่นจ้า
พี่โอ้ เว่าจังเถอะมันสิได้ยิน คอยกับคอยถ้าผู้ใดสิได้ยินแต่อีนั่นก็คอยกับยังหูปาก
ว่าจังไงนะครับ
อย่างนี้เราได้ปู
แล้วแต่แหละ พ่อเว่าให้ค่อยคอยยังว่าแนวไปนี้ปากพ่อถือว่ายังว่า เว้าบ่ได้ยิน ให้จังไรผู้ใดสิได้ยินไม่เมาจ้ะ เอาตั้งท่าหลังไม่เถอะไม่หลังไม่เถอะไม่หวานเถอะกูทุกคนน้องหนูแล้ว
สา
เอาหาไม่ดีได้เอาแต่เริ่มแต่เริ่มหนู
ธุสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
อ้าวเอาครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะสำหรับการ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสียด้วยนะครับ
ติดตามนะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้เสียเอกสวัสดีครับ
นะครับเนาะ สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมเนาะครับเนาะพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ สวัสดีครับ
โอ้ยคิว